สวัสดีครับมิก676สวัสดีน้องเนวติดฝนแหละ ติดฝนก็ต้องเล่นเกมฝนใช่ สวัสดีนะเดช พี่ติดฝนนะ ติดฝนก็จะ stream stream ไม่พอ stream เล่นเกมฝนด้วย Rain new update เรามาดูกันนะครับ ไม่เคยเล่นเลย เฮ้ยเจ๋ง แต่ลืมหูฟังไว้ เฮ้ยเจ๋ง แล้วมาให้ทำอะไรอ่ะ ดีครับน้องแนว อะไรวะเนี้ยเอ้า ดนตรีดีนะ แต่ไม่รู้ว่า copyright เปล่า เหมือนเกมนี้จะทำโดยคนญี่ปุ่นนะ แต่ยังไม่เข้าใจเป้าหมายของเกมเดี๋ยวผมออกก่อนแล้วเดี๋ยวผมต้องไปธุระนะฝนหยุดหรอก สวัสดีทางทวิตนะฮะ ทวิตนี่ผมไม่เห็นชื่อนะ เดี๋ยวขอ AFK แป๊บนึงนะฮะ ขี่มอไซค์ สวัสดีจีโน่จีโทแป๊บนึงนะ AFK แป๊บนึง เดี๋ยวมา อะไรนะ ข้อความมันหายต้องไปแก้นะแป๊บนึงนะ AFK นะ